ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งท่านผู้ชมที่รับชมเป็นประจำและคุณผู้ชมที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครหลงเสน่ห์โหยหาคุณมากตอนนี้เลย ใครหลงเสน่ห์คุณมากโหยหาคุณมากตอนนี้เลยนะครับผมจะดูดวงแบบ random เสี่ยงทายนะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตทำการเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับเปิดร่วมกันนะครับ เปิดร่วมกัน คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับในการเสี่ยงทายร่วมกันเสริมพลังงานซึ่งกันและกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ ระลึกถึงคุณบิดามารดาพระคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ หรือจะทำใจโล่งๆว่างๆให้สงบเป็นสมาธิก็ได้เช่นกันนะครับโอเค ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ การทำนายนี้เป็นการทำนายจากตำราสากลบวกประสบการณ์ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไพ่ใบแรกที่คุณจะได้วันนี้คือ โอ้โห 6เหรียญ Six of Pentacles ไม่ธรรมดา ความใจบุญสุนทานการมีโอกาสทำบุญ ใบแรกได้ 6 เหรียญเลยบ่งบอกชัดเจนว่าคุณอยู่ในช่วงดวงดีขาขึ้นมีโอกาสที่ทำบุญขึ้นทำบุญกุศลแล้วจะได้ผลดีตามมา พูดแบบนี้เราไม่ได้หมายความว่าให้ทำบุญหวังผล แต่เราหมายความว่าให้คุณมีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆนะครับทำสิ่งดียิ่งทำดียิ่งได้ดีนะ ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเราย้ำเสมอ ดูดวงอย่างสร้างสรรค์อย่างงมงาย ดูไว้เป็นแนวทางดูให้เกิดประโยชน์ ดวงดีแล้วรีบไปทำดีเลยนะทำบุญทำกุศลตามกำลังเลยนะครับ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยถ้าไม่มีอนุโมทนากับเขาได้หมดได้บุญทั้งสิ้นนะครับ ไปกันต่อนะ ดีงามใบแรกมาก็ชื่นใจเลยวันนี้นะไพ่ออกมายังไงทำนายไปอย่างนั้น ถ้าดีว่าดีถ้าไม่ดีจะมีคำแนะนำให้ โห เก้าไม้เท้าคุณไม่ต้องกังวล ใบนี้ Nine of Wands โดยปกติความหมายของใบนี้ถ้าปรากฏออกมานะบ่งบอกได้เลยว่าคุณกำลังมีภาระ เพียงแต่ว่าภาระนี้จะนำไปสู่สิ่งที่ดีนำไปสู่ความก้าวหน้า เหนื่อยแล้วคุ้มอะไรทำนองนี้ ไม่ต้องกลัวเลยใบนี้ ไม่ว่าจะเหนื่อยมากแค่ไหนก็แล้วแต่ทางกายทางใจคุณจะได้รับผลที่ดีผมเชื่ออย่างนั้นเพราะใบแรกเรามีความดวงดีการทำบุญกุศลไปแล้วทำดีย่อมได้ดี แม้งานจะหนักจะเหนื่อยภาระจะหนักแต่ผมเชื่อว่าคุณจะได้ผลดีนะครับ โอเคไปกันต่อนะ ขอใบขยายหน่อยสิ เก้าไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร หรือดวงชะตาลำดับถัดๆไปของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้ชัดเจน5ดาบ Five of Swords ละทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นได้เลยอะไรที่ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นปล่อยวางได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ภาระของคนอื่นที่คุณเอามาแบกไว้ คนเราบางทีการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเรื่องดีแต่ก็ควรช่วยตามกำลังอะไรที่เกินกำลังหรือว่ามันสุดจะยื้อก็ปล่อยวางเถอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งย้ำนะภาระของคนอื่นที่คุณแบกเอาไว้ถ้าไหวก็แบกต่อไปช่วยกันต่อไปแต่ประคองกันต่อไปแต่ถ้าไม่ไหวก็วางเถอะนะครับเอาเวลามาทำภารกิจส่วนตัวจะดีกว่านะ ต้องขออนุญาตแนะนำตามตรงนะครับนะ ช่วงนี้ผมว่าคุณแบกภาระหลายอย่างเกินไป แล้วก็ โอ้โห สอดคล้องเลยเพิ่งแนะนำไปเมื่อกี้ให้วางภาระที่ไม่จำเป็น The Fool ออกมาเลยถ้าคุณวางภาระที่ไม่จำเป็นได้เนี่ยนะย้ำว่าภาระที่ไม่จำเป็นนะอะไรจำเป็นก็ทำต่อไปวางสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วคุณจะมีอิสระมากขึ้น ทั้งทางกายทางใจ The Fool ออกมาขนาดนี้อิสระมาแล้วนะครับส่วนบางท่านที่บริหารจัดการชีวิตเป็นอย่างดีอยู่แล้วมีจิตวิญญาณที่เป็นอิสระอยู่แล้วหมายความว่าไม่ค่อยยึดติดกับสิ่งใดคุณมาถูกทาง รู้จักปล่อยวางแบบนี้คุณมาถูกทางนะครับยินดีด้วยนะไปกันต่อนะครับ โอ้อัศวินดาบ Knight of Swords เป็นสัญญาณดีคิดอ่านการใดอยากทำสิ่งใดลุยเลยบุกตะลุยไปข้างหน้าตามภาพอัศวินดาบการพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่าหยุดยั้งอย่ายอมแพ้อย่าย่อท้ออย่าท้อถอยช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงดีฟ้าเปิดอยากทำอะไรรีบทำแม้จะเป็นภาระที่หนักหน่วงเหนื่อยยากหรือต้องออกกำลังแรงกายแรงใจเยอะแต่คุณจะประสบความสำเร็จนะครับระมัดระวังเรื่องเดียวอย่าใจร้อนเกินไป บุกตะลุยได้นะครับเดินไปข้างหน้าได้มุ่งพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้แต่ไปอย่างมีสติอย่าใจร้อนนะครับใช้สติเยอะๆลุยเลยนะครับ อยากทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากวันนี้พลังงานออกมาดีตั้งแต่แรกนะครับ ยังไม่มีไพ่เสียนะ โอ้โห ราวปาฏิหาริย์เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่ายังไม่มีไพ่เสีย The Magician ออกมากำกับย้ำชัดเจนว่าคุณจะเจอโชคดีราวปาฏิหาริย์นะครับราวปาฏิหาริย์ไพ่ Magician ไพ่หมอดูไพ่นักมายากลหมายถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความปาฏิหาริย์ทั้งหลายมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกินคาดหลายสิ่งที่รอคอยมีโอกาสเกิดขึ้นแบบงงๆไม่คาดฝันหรือบางท่านเคยคิดว่าอาจจะหมดหวังแล้วมั้งไม่ได้แล้วมั้งอะไรแบบนี้จู่ๆสิ่งนั้นจะกลับมาสิ่งที่คุณอยากได้อยากให้เป็นอยากให้มีจะเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะมากจะน้อยใดๆก็แล้วแต่ตามวาสนาคุณมีโอกาสได้รับสิ่งนั้นนะครับขอให้น้อมรับไว้นะครับการมีจิตใจที่แน่วแน่จะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาหากเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นจะได้ตามวาสนา มาไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ทำนายไปตามหน้าไพ่โอ้ดีงาม สามไม้เท้า Three of Wands ความก้าวหน้าเห็นเห็นเลย การคาดหวังได้สิ่งที่คุณคาดหวังมีโอกาสมาในเร็วๆนี้เร็วๆนี้มันแค่ไหนไม่อยากจะให้ไปกำหนดช่วงเวลาตายตัวอยากให้ยืดหยุ่นไปตามสภาพแวดล้อมสถานการณ์บ้านเมืองเหตุการณ์ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ต่างๆบางคนทำงานเล็กๆกิจการเล็กๆสเกลเล็กคุณก็ได้ไวหน่อย3วัน7วันเดือนหนึ่งเห็นผลบางท่านทำงานใหญ่โครงการใหญ่บางทีต้องใช้เวลาเป็นปีเพราะฉะนั้นช่วงเวลามันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอย่าไปยึดติดช่วงเวลามากให้ทำไปตามขั้นตอนที่เหมาะสมที่ถูกต้องเดี๋ยวมันดีเองโดยลำดับย้ำว่าโดยลำดับนอกจากนี้ใบนี้ยังหมายถึงการต่างประเทศการสื่อสารก็เด่นนะครับถ้าใครทำงานต่างประเทศทำงานสื่อสารงานออนไลน์ก็จะโดดเด่นมากๆเช่นกันคาดหวังได้ถึงความสำเร็จเลยนะครับใบนี้รอคอยสิ่งใดอยู่จะได้สามไม้เท้าเนี่ยนะ ว่ากันตามหน้าไพ่ตามตำราสากลเลย7เหรียญ Seven of Pentacles มีใครท่านไหนอยากทำกิจการส่วนตัวไหม ถ้าใครอยากมีกิจการส่วนตัวลงมือทำได้เลย เอาเท่าตามกำลังที่มีอยู่ ไม่ต้องรอให้พร้อม 100% ถ้ารอพร้อม 100% จะไม่ได้ทำสักทีนะครับเพราะว่ามันจะไอ้เรื่องไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่พร้อมสักทีจะไม่ได้ทำสักทีมีแค่ไหนทำแค่นั้นทำแต่พอดีตัวอย่าเกินตัวอย่าเกินกำลังอย่าไปกู้หนี้ยืมสินมหาศาลมาลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับให้ใช้เงินเย็นที่มีอยู่ให้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุดค่อยๆทำจากเล็กไปใหญ่ค่อยๆโตท่านที่อยากมีกิจการส่วนตัวสามารถทำได้ส่วนท่านที่ทำงานประจำสามารถใช้เวลาว่างทำงานส่วนตัวควบคู่ไปได้เช่นกันนะเช่นทำงานประจำวันจันทร์ถึงศุกร์หรือจันทร์ถึงเสาร์และวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆก็ทำงานอิสระเสริมแบบนี้ก็ได้เช่นกันถ้าคุณยังมีเรี่ยวแรงอยู่ผมยังเชื่อมั่นว่าคุณมีความสามารถมากกว่าหนึ่งอย่างนะคุณมีความสามารถหลายอย่างบางทียังทำงานไม่เต็มศักยภาพเวลาว่างเหลือลองทำอย่างอื่นดูซิงานออนไลน์งานอิสระงานรับจ้างอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ใช้ความรู้ไปสอนผู้คนเปิดสอนอะไรสักอย่างที่คุณถนัดมีความชำนาญคุณสามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจการส่วนตัวหรืองานเสริมก็โดดเด่นกับใบนี้และอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่นับเรื่องการงานการเงินนะใบนี้หมายถึงความสัมพันธ์ที่กำลังเจริญก้าวหน้าโดยลำดับก็ได้เช่นกันถ้าคุณรักชอบใครอยู่สนใจใครอยู่คุณมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะ โอเคพลังงานยังดีล้วนๆวันนี้ ยังไม่ปรากฏไพ่เสียนะครับ นี่เด็กถือถ้วย Page of Cups มาละตัวตนของเขาหรือเธอที่โหยหาหลงเสน่ห์คุณมากตอนนี้ เป็นคนอายุน้อยกว่าแน่ๆเลยนะครับอายุน้อยใจดีด้วยหรือถ้าอายุรุ่นราวคราวเดียวกันแปลว่าเขาคนนี้จะมีจิตใจที่สนุกสนานร่าเริงเหมือนเด็กหรือหน้าเด็กแบบนี้คุณมีโอกาสกินเด็กเอาว่าตรงๆมีโอกาสคบเด็กประมาณนี้ถ้าคุณบอกโอ๊ยไม่ชอบเด็กอย่าเพิ่งปฏิเสธลองคบหาดูก่อนเพราะเด็กๆบางคนเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ก็มีนะ แต่เอาเป็นว่าใบนี้มีโอกาส คบหากับคนต่างวัยสูงมากโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าหรือทำนายอีกอย่างว่าถ้าคุณไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์อะไรคุณจะได้บริวารที่ดีได้มิตรที่ดีได้เพื่อนรุ่นน้องที่ดีแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ โอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานดีๆวันนี้ใครหลงเสน่ห์โหยหาคุณมากตอนนี้เลยขอให้ไพ่บอกออกมาอย่างแม่นยำนะครับ หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles เหรียญมหึมาจากฟากฟ้าโชคลาภจากมือที่มองไม่เห็นมือเทพเจ้ามือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หัตถ์พระเจ้าอะไรแบบนี้ตามความเชื่อตามหน้าไพ่ตามตำราสากลคุณมีสิทธิ์ได้โชค ใบนี้เป็นไพ่ของโชคดีนะโชคลาภชัดๆความหมายหลักๆเลยของใบนี้ตามตำราสากลคือโชคลาภคุณมีโอกาสได้โชคลาภไม่ว่าจะเป็นเงินทองจริงๆหรือโชคลาภในความสุขความเจริญด้านอื่นและยังตีความหมายไปในทางความหมายที่2ได้ด้วยว่าคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีนำโชคดีมาให้คุณมีโอกาสเจอใครบางคนที่เขาหลงเสน่ห์คุณมากโหยหาคุณมากเข้ามาทำให้คุณใจฟูสุดๆจะมีการคลั่งรักเกิดขึ้นก็ได้เช่นกันบางทีโชคดีไม่ได้มาในรูปแบบตัวเงินหรือว่าไม่ได้มาเป็นทรัพย์สินอาจจะมาเป็นความสบายใจบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับที่แน่ๆมีโชคแน่นอนถ้าท่านชอบเสี่ยงโชคมีโอกาสลุ้นโชคด้วยนะเล็กใหญ่มากน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับใครหลงเสน่ห์คุณโหยหาคุณมากตอนนี้เลย โหสองดาบเสน่ห์แรงไม่ใช่ย่อยมีตัวเลือกนะเนี่ยสองดาบ Two of Swords คุณไม่ต้องกลัวสองดาบสองดาบมันไม่เชิงอุปสรรคแต่มันอาจจะเป็นความวิตกกังวลนิดหน่อยที่ต้องตัดสินใจจะไปซ้ายหรือไปขวาดีเอาหนึ่งหรือเอาสองดีรักพี่เสียดายน้องตัดสินใจไม่ถูกแบบนี้ถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้ผมว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนอย่างน้อยสองคนเป็นทางเลือกคนนี้ก็ดีคนนี้ก็น่ารักคนนี้ก็น่าคบหาคุณจะเลือกไม่ถูกค่อยๆใช้สติตัดสินใจดีๆดูคนที่เหมาะสมกับคุณที่สุดและถ้าจะเอาทางที่ปลอดภัยที่สุดคือคบหาทุกคนเป็นเพื่อนอย่าเพิ่งไปให้ความหวังใครอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งปักใจอะไรกับใครคบเป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วศึกษานิสัยใจคอกันไประยะเวลาจะช่วยบอกเองว่าคุณควรจะลงเอยกับคนไหนหรือไม่อย่างไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องรีบนะส่วนถ้าไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์คุณมีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจเลือกเรื่องอื่นเช่นกันเช่นเลือกงานเปลี่ยนงานทำงานเพิ่มหรือเลือกเปลี่ยนที่อยู่ย้ายสถานที่อะไรแบบนี้แล้วแต่เลยว่าคุณมีโอกาสจะเจอเหตุการณ์ใดๆแต่คุณจะต้องมีการตัดสินใจสักอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในไม่ช้านี้นะครับหรือเกิดขึ้นแล้วด้วยเหตุณเวลานี้คุณอาจจะกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ยังตัดสินใจไม่ได้แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าใช้สติใช้ปัญญาให้เต็มที่คุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับ โอเคไปกันต่อนะ โอ้โหสองเหรียญ Two of Pentacles สองดาบสองเหรียญเลยไม่ธรรมดา ต้องใช้สติปัญญาสมาธิความเรียกว่าความตระหนักหลาย ๆ อย่าง เรียกว่าใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่อย่างสูงสุดนะ ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่อย่างสูงสุดในการตัดสินใจและการ balance ชีวิต ใบนี้ถ้าใบเดียวมันเป็นการหมุนเงิน เป็นการเอาตัวรอดอะไรก็แล้วแต่หรือการรักษา balance สมดุลชีวิตให้ได้ดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันมี 2 ดาบออกมาด้วยเนี่ยผมว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกหลาย ๆ อย่างให้มันเหมาะสมลงตัวกับคุณที่สุด คุณจะมีสถานการณ์ต้องตัดสินใจ มีสถานการณ์ที่ต้อง balance ชีวิต การตัดสินใจบางอย่าง เลือกบางสิ่งบางอย่าง ไว้คัดบางสิ่งบางอย่างออก หรือไม่เลือกเลยอะไรแบบนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในบริบทชีวิตแต่ละท่านนะครับ ไม่สามารถระบุตายตัวได้ แต่ที่แน่ๆ2ดาบ2เหรียญออกมาขนาดนี้ คุณจะเริ่มได้มีจังหวะเวลาในการบริหารจัดการความสมดุลชีวิต จัดการ balance ชีวิตได้เป็นอย่างดี ถ้าท่านกังวลเรื่องการเงินอยู่การเงินคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี รับซ้ายจ่ายขวา อาจจะไม่มีเงินเก็บแต่จะผ่านไปได้ มีจ่ายทันเวลาแบบนี้ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์หมายถึงการแบ่งรับแบ่งสู้ยังตัดสินใจเลือกใครไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะครับ โอเค ไปกันต่อ หน้าไพ่ยังดีงามอยู่ไพ่เสียยังไม่ปรากฏยินดีด้วยนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วใครที่โหยหาคุณมากหลงเสน่ห์คุณหนักมากตอนนี้ โอ้โห The Chariot ตัวแทนของราศีกรกฎแล้วก็เป็นคนไกลคนทางไกลหรือเป็นไพ่การเดินทางก็ได้คนทำงานการเดินทางเด่นมากอ่ะอย่างแรกเลยถ้าคุณทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆเกี่ยวข้องกับการเดินทางยานพาหนะเด่นมากจะมีโชคดีจากการทำงานหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือว่าการที่คุณตั้งใจจริงพุ่งเป้าพุ่งประเด็นไปยังสิ่งใดๆก็แล้วแต่มีโฟกัสเป้าหมายที่ชัดเจนคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะใบนี้คือเป็นไพ่ The Chariot เป็นทหารบนรถม้ารถศึกแบบนี้พุ่งทะยานไปเอาชัยชนะมาคุณมีโอกาสได้ชัยชนะตามความหมายตามตำราสากลขอเพียงคุณไม่ย่อท้อคุณไม่หวาดหวั่นหวั่นไหวต่ออุปสรรคคุณจะประสบความสำเร็จนะครับใบนี้โลดแล่นได้เลย ตามความสามารถที่คุณมีอยู่นะครับ มีโอกาสที่คนทางไกลจะเดินทางมาหาด้วยนะไม่ธรรมดา เป็นไปได้ทั้งคนที่รู้จักกันอยู่แล้วหรือมิตรใหม่ก็ได้ด้วย โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ7ไม้เท้า Seven of Wands ช่วงเวลาดีๆที่คุณกำลังดวงขึ้นกำลังทำงานอย่างเต็มที่ใช้ชีวิตเต็มที่แบบนี้ก็ต้องมีข้อคำเตือนตรงๆตามหน้าไพ่สักหน่อยว่าระวังความหวั่นไหวจากคนรอบข้างอาจจะมีคนรอบข้างก่อกวนไม่ใช่เขาจะมาทำร้ายคุณแต่หมายความว่าบางทีเป็นเสียงนกเสียงกาคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบนี้ไม่ต้องไปใส่ใจมากนะครับดำเนินสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ต่อไปอะไรว่าดีอะไรว่าถูกต้องไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตัวเองมั่นใจว่าดีทำเลยไม่ต้องสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์เสียงนกเสียงกาใครจะว่าไงช่างเขาไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราทำหน้าที่ของเราไปให้ดีที่สุดโอเคไปกันต่อนะครับ โอ้เด็กถือไม้เท้า Page of Wands การงานยังคงดำเนินไปได้ด้วยดี มีโอกาสได้บริวารดีเพื่อนร่วมงานดีคนรอบข้างส่วนใหญ่สนับสนุน ย้ำว่าส่วนใหญ่ เราไม่อาจทำให้ทุกคนพึงพอใจเราได้ เราไม่อาจทำให้ทุกคนร่วมมือกับเราได้ แต่คนส่วนใหญ่ยังเข้าข้างคุณอยู่ ประมาณนี้นะครับ ไปกันต่อนะ โอ้โหเด็กถือเหรียญมีกินมีใช้อ่ะ Page of Pentacles มีกินมีใช้อาจจะไม่มากไม่มายแต่จะเรียกว่ามีชีวิตที่ไม่ลำบาก สามารถเติบโตไปได้โดยลำดับขั้น แล้วก็ถ้ามีการหมุนเงินเกิดขึ้นนะคุณจะมีเงินหมุนเวียนที่ดี หรือถ้ามองในด้านความสัมพันธ์แปลว่าความสัมพันธ์นี้จะนำโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้ด้วยนะครับ ตัวแทนคนธาตุดินก็เด่นนะมังกรพฤษภกัน แต่เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ไม่อยากให้เน้นย้ำมากหรือไปล็อกสเปค เพราะว่าเราเปิดไพ่หลายใบมีโอกาสที่จะมีราศีธาตุออกมาแทบจะครบทุกราศีหรือทุกธาตุแล้วเพราะฉะนั้นให้ดูหน้างานจริงๆดูชีวิตจริงเป็นหลักนะครับขออีกสักใบก่อนจะ move ไปสำรับที่2ต่อเนื่องนะครับเพื่อเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน โอ้ The Moon ระวังความคิดระวังความกังวลคุณอาจจะเป็นจอมโปรเจกต์คิดแผนการหลายอย่างไว้ในความคิดนะมีแผนงานหลายอย่างอยากทำหลายอย่างพร้อมๆกันกังวลสารพัดกังวลเรื่องคนกังวลเรื่องงานไม่ต้องกังวลระวังให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนอนไม่หลับคิดเยอะคิดมากเก็บเรื่องงานไปคิดในเวลานอนหลีกเลี่ยงได้ก็ระวังนะครับจะเกิดความเครียดไม่ใช่เรื่องใหญ่โอเคเดี๋ยวไปต่อสำรับ2กันนะครับ ขอให้ไพ่สำรับที่2มาเสริมกำลังงานเสริมพลังงานนะครับว่าไพ่สำรับที่2อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับทำการ double check พลังงานดูซิว่าจะมีไพ่ใบใดออกมา2เท่าเป็นพลังงานทวีคูณหรือไม่หรือไพ่สำรับ2อยากบอกอะไรเพิ่มเติมมาดูกันนะครับขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห10เหรียญสบายใจได้ละ จากที่เปิดมาทั้งหมดวันนี้พลังงานเฉพาะวันนี้ที่ดูกันวันนี้นะการเสี่ยงทายวันนี้คุณจะไม่เหนื่อยฟรีผมบอกตั้งแต่ใบแรกๆแล้ว10เหรียญไพ่มหาเศรษฐีนะครับ การเงินที่อุดมสมบูรณ์พูนสุขถ้ามองในเรื่องการเงินนะเอาการเงินก่อนตามตำราสากล10เหรียญนี่มีกินมีใช้รวยลงทุนอะไรไปไม่สูญเปล่าบางท่านที่มีมรดกหรือคิดจะขายที่ดินคิดจะทำอะไรแบบนี้สามารถทำได้แล้วก็ ถ้ามองใบนี้เป็นเรื่องความสัมพันธ์10เหรียญนี่คือสมหวังนะ ไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นตัวแทนคนธาตุดินด้วยมังกรพฤษภกันนะครับถ้าคุณกำลังคบหาใครอยู่ก็แล้วแต่คุณมีโอกาสสมหวังสูงมากถ้าคุณคนโสดไม่มีใครคุณมีโอกาสเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มาพร้อมกับความโชคดีด้านการเงินหรือทำนายอีกอย่างว่ามีคนฐานะดีปลื้มคุณอยู่ก็ได้เช่นกัน คนที่โหยหาคุณหลงเสน่ห์คุณตามหัวข้อนี่แหละ มีโอกาสเป็นคนที่มีฐานะ อย่างน้อยที่สุดฐานะดีพอๆกับคุณเข้ามาส่งเสริมกันนี่ไม่ธรรมดา เอาเป็นว่าเจริญก้าวหน้าแน่นอน10เหรียญแค่ใบเดียวก็ดีแล้ว แล้วไพ่วันนี้ดีแทบทุกใบเลยอุปสรรคไม่ค่อยมีมันจะมีแค่ความเครียดของคุณเท่านั้นเองนี่8ถ้วยพูดไม่ทันขาดคำเลยความเครียดของคุณอุปสรรคแทบไม่มีอุปสรรคบางอย่างมาจากความคิดของคุณเองความกังวลล่วงหน้าไปเองอะไรแบบนี้ถ้าคุณ move on จากความกังวลได้ move on จากปัญหาเก่าๆได้คุณเจริญก้าวหน้าติดจรวดเลยนะครับลองดูนะ move on จากปัญหาเก่าๆให้ได้อย่าไปใส่ใจอะไรผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปเลยเดินหน้าอย่างเดียวลุยนะครับโอเคไปกันต่อ โอ้โห7ถ้วยพูดไม่ทันขาดคำ7ถ้วย Seven of Cups ทางเลือกตัวเลือกที่จะมีเข้ามาอย่างมากมายถ้าคุณ move on จากอดีตได้คุณเดินหน้านะจะมีทางเลือกเข้ามาเยอะแยะเลยตามภาพเลยเนี่ยตามตำราสากลตามภาพเลย7ถ้วยตัวเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานชีวิตส่วนตัวการเงินนะบางท่านคิดไม่ตกจะทำงานอะไรดีไปต่อไม่ถูกจะมีตัวเลือกดีๆเข้ามามีทางเลือกดีๆเข้ามาและถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์ตามหัวข้อนี้มันจะมีคนที่หลงเสน่ห์คุณคลั่งรักคุณอยู่โหยหาคุณมากกว่า1คน อย่าลืมนะวันนี้มีทั้ง2ดาบ2เหรียญและมีไพ่เกี่ยวกับการตัดสินใจออกไปตั้งแต่ตอนแรก7ถ้วยมาการันตี confirm ว่าคุณจะได้ใช้สมองใช้ความคิดใช้หัวใจใช้สมองและหัวใจร่วมกันอย่างหนักในการตัดสินใจอย่างแน่นอนเพื่อหาสิ่งที่คู่ควรที่สุดไม่ต้องรีบครับค่อยๆพิจารณาไปนะดวงดีแล้วมีสติมีปัญญาคุณได้ของดีแน่นอนมีตัวเลือกสักอย่างสบายใจได้ มีคนชอบคุณมากกว่า1คนแน่นอน ธาตุน้ำก็มาด้วยมีนกรกฎพิจิก <laughs> บอกแล้วมาแทบจะทุกธาตุทุกราศีเลย จะเป็นธาตุไหนราศีไหนก็ได้ไม่ต้องล็อกสเปคเอาเป็นว่า ตอนนี้ใครใกล้ชิดคุณอยู่ใครใกล้ชิดคุณอยู่ลองพิจารณาดีๆนะ คนคนนั้นแหละที่โหยหาคุณหนักมาก หลงเสน่ห์คุณมากเขาจะมาทำอะไรที่ดูเกินเพื่อนน่ะคุณน่าจะสังเกตได้ โอ้โห เกินเพื่อนแน่นอนราชินีถ้วย บุคคลที่อ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลมีความเพียบพร้อมใจดีดีมากด้วยไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดในพลังงานรวมตัวแทนราชินีถ้วยคือความสัมพันธ์ที่ดีคนดีคนใจดีไม่ว่าจะเป็นมิตรเก่ามิตรใหม่ได้หมดใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ตัวคุณตอนนี้มาทำดีกับคุณเป็นพิเศษสังเกตดีๆเขาหรือเธอคนนี้หลงเสน่ห์คุณมากโหยหาคุณมากตอนเจอกันก็ดีใจเวลาไม่เจอกันก็แทบขาดใจอ้าวประมาณนี้รับไว้นะครับ ดวงดีมากตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องส่วนตัวอื่นๆก็แล้วแต่ บอกเลยว่าถ้าคุณเหนื่อยอยู่คุณไม่ต้องกลัวเหนื่อยแล้วคุ้มอดทนอีกนิดนะ นี่ราชินีดาบ Queen of Swords ตัวคุณเองจะมีการเติบโตขึ้นมีอำนาจวาสนาสูงขึ้นโดยลำดับขอเพียงตั้งใจจริงและยึดถือความถูกต้องนะย้ำว่ายึดถือความถูกต้องทำแต่สิ่งที่ถูกต้องคุณจะเจริญก้าวหน้าซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนแบบนี้โตแน่นอนเติบโตแน่นอน แล้วก็ ขออีกสัก 1-2 ใบก็พอละวันนี้ชัดเจนแล้วว่าคนที่หลงเสน่ห์คุณโหยหาคุณอยู่เป็นคนใจดีที่อยู่ใกล้ตัวคุณนั่นเองและธาตุน้ำโดดเด่นนำหน้ามาเลยมีนกรกฎพิจิกแต่ธาตุอื่นก็ได้เช่นกันนะครับอย่างที่บอกนะไม่ต้องไปล็อกสเปคนะ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ ธาตุน้ำเด่นแต่ธาตุไหนก็ได้สี่ไม้เท้าออกมา confirm เลยสี่ไม้เท้าท่านที่ดูไพ่เป็นประจำทราบดีว่าคือไพ่ความมั่นคงทั้งชีวิตและทรัพย์สินหรืออีกความหมายหนึ่งคือไพ่แต่งงาน ซุ้มประตูวิวาห์ขนาดนี้ไม่แต่งก็ให้มันรู้ไปสิครับนะ คนโสดอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการเลือกคู่เลือกสรรคนที่จะเข้ามาแต่ถ้าใครมีคนคบหาอยู่แล้วคุณมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานสี่ไม้เท้ารับไว้เลยส่วนคนโสดก็ใจชื้นได้เลยว่าคุณมีคู่แน่นอนเพียงแต่ว่าคู่อาจจะยังไม่ปรากฏตัวตอนนี้หรือมาแล้วแต่แอบแอบชอบกันอยู่ยังไม่เผยตัวยังไม่เผยใจหรือรู้ตัวกันแล้วแต่ยังไม่กล้าคุยกันตามตรงไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดกับใครก็แล้วแต่คุณมีคู่แน่นอนคุณไม่ต้องกังวลนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้อยากได้คู่ครองไม่ได้อยากได้คู่รักใบนี้คือความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินรวยอ่ะใบเนี้ยนะสำเร็จการงานสำเร็จดีคิดการงานได้งานคิดเงินได้เงินคิดความรักสำเร็จถึงขั้นแต่งงานไม่ธรรมดารับไว้เลยนะโอเคครับคลิปยังไม่จบนะเดี๋ยวจะมีใบส่งท้ายจริงๆส่งท้ายของส่งท้ายแถมให้อีกหนึ่งใบตามธรรมเนียมของเรานะครับเพื่อดูว่าวันนี้พรุ่งนี้วันถัดๆไปของคุณจะมีเหตุการณ์ใดๆน่าสนใจทิศทางชีวิตของคุณจะดำเนินไปในทิศทางใดขอให้ไพ่ใบส่งท้ายออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหแม่นยำจริงๆสอดคล้องกับหัวข้อเป๊ะ1ถ้วย Ace of Cups มิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่กัลยาณมิตรหรือแฟนใหม่คนรักใหม่ก็ได้รับไว้เลยสอดคล้องกันมากไพ่วันนี้พลังงานดีมากจากเมื่อกี้ที่มีทั้งการงานการเงินดีไปแล้วสี่ไม้เท้าทิ้งท้ายไว้นะการประสบความสำเร็จในการงานหรือมีโอกาสแต่งงานครองคู่แล้วจบสรุปด้วย1ถ้วย คุณมีโอกาสได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆความสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่เล็งๆใครไว้มีโอกาสสมหวังหรือคุณไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆเขาก็รักอยู่เฉยๆเขาก็หลงเสน่ห์คุณโหยหาคุณมากและคนคนนี้จะนำความโชคดีมาให้คุณด้วยนะครับคบหากันแล้วเจริญก้าวหน้ามีความสุขบริบูรณ์รับไว้เลยนะโอเค ขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ